สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้นะครับผมเป็นแจกสูตรนะครับผมอ้างอิงนะครับผมเพื่อจะนำมาชนกับสูตรบนนะครับผม แจกสูตรอ้างอิงบนนะครับงวดนี้ของวันที่ 28 นะครับของวันที่ 28 ตรงนี้คือแม่สูตรของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับ แต่สูตรอ้างอิงว่าจะแนวโน้มจะมาบนไหมนั้นนะครับผมเลขราชทำเองนะครับผมทำเองเอามาเทียบชนกับ ท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม ท่านอาจารย์ให้รวยก็นะครับผมท่านเน้นไปที่รูด8รูด9นะครับบนนะครับผมนะครับตัวเจาะก็มี 89 80 81 8 89 90 91นะครับก็ 6 คู่เจาะนะครับผมนะครับ แต่ก็นะครับผม เลขราชนั้นนะครับผมก็จะทำสูตรอ้างอิงมาว่า 89 80 81 82 83 98 90 91 92 93 มีโอกาสจะมาไหมครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะครับผมไปดู แจกสูตรนะครับและดูสูตรอ้างอิงนะครับเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผม มาดูครับผมว่าเลขนาคราชนะครับผมแจกสูตรอ้างอิงบนนะครับผมนะครับเป็นสูตรอ้างอิงบนนะครับผม แนวโน้มจะมาชนและจะมากันไหมนะครับผม นะครับเราก็มาดูกันก่อนนะครับ ซึ่งไม่มีใครรู้นะครับผมสูตรก็คือนะครับผมนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับตามที่ได้แจ้งไป นะครับผม อาจารย์นะครับผมอันนี้แจกสูตรนะครับผมเลขนาคราช เลขนาคราชทำเองนะครับไม่ใช่ของอาจารย์ให้รวยนะครับผม นะครับอาจารย์ให้รวยท่านทำคลิปเดียวนะครับผม นะครับวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับผม 2568 นะครับ แจกสูตรนะครับผม แจกสูตรลาวนะครับผม พัฒนา บนกันล่างนะครับผมบนกันล่าง นะครับผมบนกันล่าง นะครับ เราก็มาดูแม่สูตรกันครับ นะครับผม งวดที่ผ่านมา 2 4 8 9 9 4นะครับผม สูตรก็ใช้นะครับผม แสนบวก8แสนบวก10นะครับผมบวก8นะครับผม แล้วก็ใช้100บวก10นะครับผม ใช้2สูตรเอามาประกบกันนะครับ ก็จะได้นะครับผม8บวก2เท่ากับ10 10บวก9เท่ากับ9นะครับ ลด1แต้มครับผม ได้8นะครับ9บวก9เท่ากับ8นะครับผม บวกเพิ่มนะครับผมยก1ครั้งจำนวน4ครั้งนะครับผม9 0 1 2นะครับเดี๋ยวเลขเราจะทำให้ดูว่า แม่สูตรนะครับผม นะครับผม FC นี่ครับดูก่อนนะครับผม ขออภัยนะครับ จะยกลงมานะครับผม ยกลงมาอ้างอิงนะครับผมให้ไปเทียบชนดูว่าโอกาสจะมานะครับชนแล้วจะมาไหมนะครับผม ทำให้ดูเพื่อความชัดเจนนะครับ นี่ครับผมเลขลัดเอาแม่สูตรตรงนี้นะครับผมนี่ครับที่เคยแจกสูตรไปแล้วนะครับที่ออกนะครับ89ล่างนะครับผม นะครับ89ล่างนะครับ นี่ครับ F4 นะครับ สูตรอันเดียวกันเลยนะครับผม แต่งวดนี้นะครับ ตามสูตรหลังบ้านเอามาชนกันหลายๆสูตรน่าจะมาบนนะครับเราถึงได้เขียนว่าบนกันล่างนะครับนี่ครับ นะครับ FC เห็นไหมครับเห็นไหมครับของเลขนาคราชนะครับผมนี่ครับแจกสูตรนี่ครับผมเด่นบนล่างนะครับผมนี่ครับเข้าไปที่89นะครับของวันที่26นะครับ นี่ครับ เข้า89นะครับ FC นั้นมีที่มาที่ไปนะครับเลขของเลขนาคราชนะครับผม นะครับเอามาทำให้ดูเพื่ออะไรครับผมเป็นการอ้างอิงนะครับอ้างอิงว่าควรจะมาไหมแนวทางเดินของตัวเลขนะครับ เราก็จะมาทำนะครับผมตัวรูดมันก็จะมีนะครับผม เด่นรูดนะครับผม นะครับวินก่อนนะครับผม99 กับผม88 9ก็มี98นะครับ นะครับ99ถ้าเห็นอย่างนี้โอกาสที่จะมาเบิ้ลนะครับโอกาสที่จะมาเบิ้ลนะครับมีนะครับผม FC นะครับถ้าเห็นแบบนี้นะครับโอกาสมาเบิ้ลนะครับ8และ9เนี่ยมีให้เห็นนะครับแต่จะมาเบิ้ลหรือจะมาเรียงหรือจะมายังไงนะครับผม นะครับแต่เบิ้ลนี่โอกาสมีให้เห็นก็คือ 80% นะครับผมตามที่เลขลากเคยทำสถิติสูตรแบบนี้นะครับผม โอกาสจะมาเบิ้ลนะครับผมถ้ามาเบิ้ลก็กันไว้แล้ว9988นะครับผม นะครับ ครับผม FC อ้าวขออภัยครับ89 88เอาลงไปแล้วนะครับอ้าว80ครับผม นะครับเดี๋ยวจะหาว่านะครับผม นะครับ มันมี88นะครับเลขราคาทำ88ไปด้วยเลยครับ นะครับหรือจะมา88ครับผม นะครับผม FC อันนี้ก็คือไม่มีใครทราบนะครับผม พูดให้ฟังนะครับผมพูดให้ฟัง ทีนี้เราเห็นอย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะย้อนกลับไปดูของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมท่าน ทำอะไรไว้นะครับ จดของอาจารย์ให้รวยก่อนนะครับผม FC นะครับ จดของอาจารย์ให้รวยก่อน อาจารย์ให้รวยนะครับผม ของท่านนะครับผม ทำไมต้องจดครับเพื่อจะนำไปเทียบเคียงนะครับให้ FC ได้รู้นะครับของอาจารย์ให้รวยนี้นะครับผม ท่านวางรูดไว้นะครับผม รูดนะครับผม รูดบนกันล่างนะครับ นี่ครับผมบนกันล่างนะครับ เลขราชเอาหาสูตรมาเทียบเคียงให้อ้างอิงว่าควรจะมาไหม8กับ9นะครับ ท่านวางรูดไว้คือ8 9 0 1นะครับผม8 9 0 1นะครับ ท่านเน้นไปที่8กับ9ก็จะเอา99เนี่ยครับผมตัวรูดเน้นมานะครับผม นะครับเป็นตัวรูดเน้นมานะครับ แต่ก่อนจะเอารูดเน้นมานี่เราจดทั้งหมดก่อนนะครับเอา89 99นะครับ98 90ครับ เพื่อความชัดเจนนะครับเลขราชต้องทำแบบนี้นะครับผมให้ FC ได้ชมนะครับเป็นแนวทาง นะครับผม นะครับผม89 80 81 82 91ไปไหนครับนะ91อยู่นี่นะครับ93นะครับนี่คือชุดเต็มของอาจารย์ให้รวยนะครับ ชุดที่ท่านคัด8กับ9นะครับทีนี้ชุดเต็มก็จะมีตรงนี้ครับ ชุดที่ท่านคัดออกนะครับก็มีกันอย่างนี้02 03 12 13 23ครับ เราก็จะย้อนกลับมาดูตรงที่แจกสูตรนะครับ FC ตรงที่แจกสูตรนะครับผม ตรงนี้ นะครับ เราจะมาเทียบกันเลยครับ นะครับ นะครับ นะครับตรงนี้นะครับ เด่น8กับ9นะครับผมเพราะฉะนั้นทำไม นะครับแต่นะครับถ้าตัววินล่างนะครับตัววินล่าง นะครับจะมี89ติดตรงนี้นะครับวินล่าง นะครับ นะครับผม วินล่างติดไปตัวไหนครับผม ที่ไม่มีนะครับผมที่ไม่มีก็คือ93 83อ่ะ83ไหนอ่ะ อ๋อนี่ครับ83นะครับเลขราชไปเขียน93 83นี่ครับ93ที่ไม่มีในสูตรนี้นะครับ และไม่มีสูตร89นี่ก็คือนี่ครับผมแต่มันมีตัววินนะครับตัววิน ซึ่ง ตัดออกนะครับมีอยู่แล้วนะครับ1202นะครับ เพราะนั้นในนี้ก็จะถูกตัดออกไปนะครับผมถูกตัดออกไปก็จะมี83 93 02 12ก็จะเหลือตัวไหนครับ เหลือนี่ครับผม นะครับผม นะครับผม FC เหลือแบบไหนครับ นะครับผม เราก็จะมาดูเลยครับ ตรงไหน นะครับผม FC เลขราชก็จะเขียนว่าเด่นรูด นะครับผม เด่นรูด บน กันล่าง นะครับผม ไปชนแล้วนะครับผมชนกับสูตรแรกของ ท่านอาจารย์ให้รวยแล้วนะครับผมที่เอามาอ้างอิงนะครับผมนี่ครับ ชนไปที่89แล้วนะครับผมนี่ครับชนไปที่89นะครับ FC ชนที่89นะครับคนละสูตรกันนะครับแต่มันชนเห็นไหมครับ นั่นคนทำสูตรนะครับผมก็อยากให้มันเข้าจริงๆนะครับผมเอามาทำให้ดูอ้างอิงกันอย่างนี้เลยครับผม คนละสูตรกันครับผมแต่ว่า ให้มันเข้านะครับ ให้มันอ้างอิงว่าความน่าจะเป็นนะครับผม เพราะนั้นเวลาที่ชมนะครับดูว่าเอ๊ะมันมาจากไหนอย่างไรนะครับผม นะครับไม่ใช่ว่านะครับผมง่ายๆในการจะเลือกสรรมาได้นะครับ เลขราชก็เน้นไปที่นะครับบนตรงนี้นะครับ ผม จะคัดมาเอาตัวที่มันชนนะครับผมเอาคัดตัวที่มันชน นะครับ รูด8กับ9นะครับผม9ครับผม 8ครับ ชนไปที่98นะครับนี่ครับ ครับผม89นะครับ 90 9 90 91 92 91 92 80 81 82นะครับผมนะครับ กันไหมครับผมกันตัวที่ไม่ชนนะครับกันนะครับ กันไปที่ 93 83นะครับ0 02นะครับ นะครับ02 12นะครับ ก็จะย้อนกลับไปดูของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับ นะครับของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับ นะครับผม นี่ครับผม นะครับก็มี02 12นะครับ นะครับ02 12กันนะครับ นะครับแต่ท่านไม่ได้กันไว้ให้นะครับท่านไม่เอาเลยนะครับเอาแค่นี้นะครับผม นะครับ นะครับผม FC นะครับทีนี้นะครับเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับชนแล้วนะครับ ชนแล้วเราก็นะครับสรุปได้แล้วนะครับผมนะครับ นะครับสรุปได้แล้วนะครับ นะครับตัวอ้างอิงเราก็มีแล้วนะครับทีนี้ นะครับ เรารู้ว่าที่มาที่ไปนะครับแนวโน้มว่าจะมาแบบไหนนะครับผม แล้วนะครับแนวโน้มนะครับผม รอผลออกนะครับผม นี่ครับ ปากกาเลขแรกก็หมึกหมดแล้วนะครับผม FC นะครับ นะครับผม ส่วนตัวเลขนาคราชนะครับผม ฟันให้ตัวเดียวนะครับผม นี่ครับ เอาใช้ตัวเดิมเลยครับผมนะครับ ตัวเดิมที่ออกของวันที่ 26 นะครับ นะครับ 99 88 98 89 นะครับผม 4 ตัวนี้นะครับผมนะครับ เอาละครับผม FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม นะครับ ท้ายนี้นะครับผม เลขนาคราชขออวยพรนะครับผม ให้ FC ทุกท่านนะครับผม นะครับ มีโชคมีลาภกับเลขนาคราชทุกคลิปทุกครั้งนะครับผมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยครับผม สวัสดีครับ